รู้หรือไม่ e-power ขายไปแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านคันทั่วโลก แม้ว่ายอดนี้อาจจะฟังไม่เยอะมาก เมื่อเทียบกับเจ้าตลาดทั้ง โตโยต้าและ Honda แต่นับเป็นระบบไฮบริดที่ยอมรับกันว่าเติบโตเร็ว และได้รับความสนใจมากที่สุดในยุคนี้ ระบบ e-power เริ่มขายครั้งแรกในปี สองพันสิบหก ในรถยนต์ นิสสัน Note e-power ในญี่ปุ่นก่อนจะขยายสู่รุ่นอื่น อาทิ นิสสัน คิก นิสสัน X-Trail ความตั้งใจของนิสสันในการแนะนำระบบนี้คือการแก้จุดบอดของรถยนต์ไฟฟ้าที่สร้างความกังวลใจให้หลายคน เช่นข้อจำกัดระยะทาง การเสียเวลาชาร์จ และแก้ข้อด้อยของการขับรถสันดาปเช่น การปล่อยไอเสียหรือหากต้องการรถทรงพลัง ก็ต้องทำเครื่องใหญ่ ทั้งหมดเลยจบที่นิสสัน e-power โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน ส่วนเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟฟ้าเท่านั้น นิสสันตั้งใจว่ามันจะเป็นบันไดไปสู่ยุครถยนต์ไฟฟ้าทำให้คนเข้าใจความรู้สึกก่อนว่าทำไมควรใช้ อี วี และด้วยการทำงานเพียงรูปแบบเดียวระบบเลยไม่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อนมีชุดเกียร์ตัดสลับอะไรวุ่นวายเครื่องยนต์ปั่นไฟไปมอเตอร์ขับเคลื่อนไปเท่านั้นจบจบ สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ e-power คือเบื้องหลังระบบนี้เป็นหน้าที่ของนายนาโอกิ นาคาดะเขาเป็นวิศวกรหัวกะทินิสสันทำงานในสองโครงการสำคัญคือนิสสัน Leaf และนิสสัน จี ที อาร์ นาโอกิเคยให้สัมภาษณ์ว่าโดยส่วนตัวเขามองมันเป็นระบบ Range Extended ย่อมๆแบบหนึ่ง ไม่ใช่ระบบไฮบริด มันคือการสร้างสมดุลระหว่างการใช้เครื่องยนต์ หรือแบตเตอรี่ และทำให้มันอยู่ในระดับเหมาะสม เพื่อประสิทธิภาพความประหยัด และลดการปล่อยไอเสียมากที่สุด ประเทศไทยนิสสันคิกเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่มาพร้อมเทคโนโลยีนี้ และมีแผนสำหรับรุ่นอื่นในอนาคต เมื่อปี สองพันสิบแปด นิสสันเคยออกมาเปิดเผยว่า e-power ขายไปแล้ว ราวๆ ห้าแสน คัน และตอนนั้น ยอดนิยมคือนิสสันโนต การเปิดเผยในรอบนี้รถยอดนิยมคือนิสสัน Serena e-power ในครึ่งปีงบประมาณนี้มียอดกว่า สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมด และเราหวังว่าในอนาคตต่อจาก ซี ยี่สิบเจ็ด ในรุ่น ซี ยี่สิบแปด จะเป็นระบบขับเคลื่อนนี้ ซึ่งคนไทยน่าจะได้จับจองกันอีกรุ่น ขอบคุณที่รับชมขอบคุณครับ